สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ K-Liz นะคะ เราจะพาไปเล่นเกม เอ่อ Roblox ซึ่งเป็นแมป SCP สามศูนย์ศูนย์แปด วงเล็บ สองจุดเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะเข้ามาเป็นคืนวันที่เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เป็นวันที่แปดนะ โอ้โห แต่เหลือเวลาอีกตั้งสามนาทีกว่า เกือบสี่นาที ซึ่งเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนนี้ เดินไปก่อน เรายังไม่เห็นบ้านคนนะ หรือของกินที่เราจะเก็บ เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะเป็นเชลฟ์เดี๋ยว เอาใครผิวปาก เดี๋ยวเรามาเอาไฟก่อน คือถ้าเขาผิวปากเนี่ยนะ เอส ซี พี มันจะมาบริเวณนั้น เราต้องรีบหาที่แอบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เมื่อกี้เหมือนมีคนนะ เรา อ๋อ มีน้องคนนี้วิ่งไปละ ไม่มีบ้านเลย คือมันเป็นที่โล่งๆอ่ะ เดี๋ยวไปหาของกินก่อน ระหว่าง โอ้โห นี่เรามาอยู่ถึงขอบเลยนะ อืม แต่วันที่แปดก็คือในแมปเนี้ย คือได้ยินมาว่า อ่า มีของกินอยู่ เราต้องเก็บนิดนึงก็ยังดีก่อนนะ เพราะบางทีมันจะหายากอะอาหาร คือเกมนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดโดยการที่เราจะต้องกินอาหารเนี่ย ในที่เขาให้มา สีออกสีน้ำเงินม่วงๆอ่อนๆเนี่ย คือเป็น energy นะ ก็คือเราจะต้องกินอาหารแล้ว แล้วมันก็จะทำให้เรา มันจะเพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดมันลดลงต่ำเราตายเลยค่ะ ถ้ามันหมดนะ หรือสีเขียวที่เป็น health ก็เหมือนกัน ตอนนี้เรายังหาอาหารต่อไปไม่เจอนะ หรือ หรือยาเราต้องเดินไปก่อน อันนี้เป็นคลิปแรกถ้าเกิดว่าไม่ชัดหรือ ไม่ค่อยสนุกหรืออะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือมันมีเสียง excuse me เราต้องไปแอบหลังกำแพงนี้ก่อน เนี่ย คือ พนักงานอีเกียเขาจะพูด excuse me มาก่อนเลยนะ โอ้ย อุ๊ย ตายแล้วตกใจเลย เจอตัวนี้ตลอดเลยนะ แปลกมากเลย เฮ้ย คือแบบ อืม เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้ ออก ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ตีอะไรนักหนา นี่ เออ ต้องไปแล้ว แล้วเราก็จะวิ่งไม่ไหวด้วยนะ เพราะว่า ตอนนี้เลือดเราหดลงไปเยอะแล้วมันจะวิ่งช้าลง เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เดี๋ยว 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 ติด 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 เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ แอบ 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 เอา เอา มัน มัน เสียงมันดังขึ้น ตายแล้ว ตาย ตาย ตายนะ เออ โอ้ย โอ้ย ไม่รอดนะ ตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ และอาหารที่เราเก็บมามันก็จะหายไปเลยนะ เดี๋ยว โอ้ ตายไปหนึ่ง เราต้องมาดูว่ากว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จนี่เราจะตายไปกี่ชีวิตอะนะ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บอาหารก่อน ส่วนมากมันจะเจอตัวนี้บ่อยมากเลยอะ ตัวที่มันมีครึ่งตัวเนี่ย มีแต่ขาอะนะคะ เช้าเช้าแล้ว รอดแล้วเรา อ่า คราวนี้เราพบความสว่าง เราก็จะต้อง อืม ออกเดินทางในการหาที่ ที่เราจะไปปักหลัก แล้วนั่นยาเรารีบไปเอาก่อน เพราะว่ายานี่สำคัญมากเลยนะ เพราะเวลาเราโดนฆ่าแบบไล่ตบเนี่ยเราจะได้เอามาฮีลเราได้ แล้วมันก็จะช่วยเราได้ เราไม่ตาย แต่เมื่อกี้คือตัวแรกอะเรา คือพี่กดไม่ทันอะนะ มัวแต่หนีอะ ก็เลยโดนฆ่าเลย ตาย เดท ตรงตอนนี้ ตอนนี้เรามาถึงตรงชั้น แต่ว่าเราอาหารเรายัง โอ้โห นี่มันดงยาเลยนะเนี่ย โอ้โห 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 เอส ซี พี โอ้โห นี่ หล่อเท่ เฮ้ย มาปีน เดี๋ยว เก็บไปก่อน เพราะว่าแต่อาหารนี่ยัง ยังหาไม่ได้เลย ได้มานิดเดียว อ่า เต็มละ ฟูล กระเป๋าเรานี่จะเก็บได้สิบหกชิ้นนะคะ ตอนนี้พี่จะทำบ้านขึ้นไปข้างบนสูงๆแล้วกัน อืม ปรับก่อน อืม อ่ะ โอเค อันนี้คือบันไดที่เราจะขึ้นไปแบบเพื่อให้ง่าย วิ่งง่าย เวลาเราเร็วๆ เรา เราต้องรีบทำอ่ะ มันต้องใช้บันไดที่แบบ แบบนี้มันจะง่ายไง มันจะมีบันไดแบบที่เป็นเส้นๆแบบ อันนั้นมันก็ มันก็จะเร็วอยู่อะ แต่ว่ามันการขึ้นมันจะลำบาก เพราะบางทีเราเร็วๆเราจะตกลงมาได้ ถ้าแบบนี้มันใหญ่ไง เราก็จะนี่ได้อะ ตอนนี้เรา อืม ลำดับต่อไปเราจะไปเอาไฟมา นี่คือรีบทำนะนะ มัน เพราะว่าเวลา เฮ้ย นั่นอาหาร ดงเลยอะ โอ้โห นี่เราเลือกถิ่นดีมาก โอ้โห อันนี้มีทบอล เราต้องรีบหยิบ เอา เอาฟูเว้ย เดี๋ยว เรากินเข้าไปก่อน โอ้พวกนี้มันแบบ ของพวกนี้มันจะให้นี่น้อยมาก drop ไปเลย drop ทิ้งไปก่อน เพราะว่าเราต้องเก็บของที่มัน ให้พลังงาน energy ที่เยอะกว่า เพื่อกินอันเดียวมันขึ้นเยอะไง energy เราแบบ เบอร์เกอร์นี่รู้สึกจะสามสิบให้พลังงานส่วน เอามีข้างเดียวอะ เดี๋ยว เมื่อกี้มีฮอทดอก ฮอทดอกนี่มันยี่สิบห้าหรือยี่สิบเนี่ย ยี่สิบ อืม ส่วน meatball น่าจะสามสอง ถ้าจำไม่ผิด พิซซ่านี่จะน้อยกว่า น่าจะสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เก้า แปด เอา เอาฟูอีกแล้ว โอเค งั้นเราแค่นี้ก่อน ไปทำบ้าน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไป mark waypoint ของเราก่อน เพราะว่า ไม่งั้นเราจะลืมนะว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน นะพี่จะใส่เป็นตัว H H แล้วก็สีชมพูแล้วกันนะ อ่ะ อืม เนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ไกลเราก็จะนี่ได้ แล้วเราก็จะไปเอาไม้มาทำต่อ ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงอะนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาในการสร้าง โอ้ย อันนี้เราต้องปรับใหม่ก่อน เดี๋ยว โอ้ อื้อหือ อ่ะ อ่ะ โอเค แนวไฟต่อ <laughs> เราได้ ได้ไฟปุ๊บเดี๋ยวพี่จะ มาเอาเตียงตรงนี้นะ เพื่อที่จะเอาไว้ข้างบนบ้านเรา ทำไมวิ่งช้าจัง เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย เหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบเก้า ไปเตียงค่ะ เตียง เตียง อ่ะ เตียงมาแล้ว โอเค ไปเอา ไฟ ไฟ อืม อืม คือแต่บันไดอย่างนี้คือ เอส ซี พี จะ จะวิ่งตามขึ้นมาได้อะนะ ต้อง มันจะไม่ ไม่ดีตรงนี้ แต่ว่าเรา มันจะง่ายเวลาเราทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันจะสะดวกนะ แต่พี่จะทำแบบ เป็นที่ปิดนะ ก็คือเราจะปิดหลังคาอะไรแบบเป็นสี่เหลี่ยมไว้เลย ซึ่งถ้ามันวิ่งขึ้นมามันก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าเราจะไม่ ไม่โดนตบนะ เดี๋ยวก่อน เหลือห้าวิ เร็วมากเวลา โอ้ย อึ้ง โอ้ย มองไม่เห็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน คือมันมืด แล้วตรงเมื่อตะกี้เหมือนมี เอา มองไม่เห็นเลยอ่ะ คือมืดมาก เดี๋ยว คือพี่ไม่สามารถเห็นได้ ไปเอาไฟก่อน มองไม่เห็นเลย ต้องไปเอาไฟก่อนนะ มันมืดนะ เดี๋ยวเพิ่งมานะ เอา เอาไว้ตรงนี้ก่อน เออ เดี๋ยว เอา เอา แล้ว ไม้ฉันอยู่ไหนล่ะ มองไม่เห็นอีก โอ้ เดี๋ยวนะ ไม้ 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 อ๋อ อยู่นู่น ติดไว้ตรงนี้ก่อน นี่ นี่ ไม้อยู่นี่ โอ้โห มันมองไม่เห็นเลยอะ อืม อ่ะ เราปิดข้างหลังก่อนนะ เดี๋ยว สีแดง อืม คือเกมนี้นี่ถ้าเกิดวันสีแดงวันมัน Blood Night อ่ะ มันจะ มันจะไอ้นี่มากๆเลย คืออันนี้แบบว่าถ้าแบบจวนตัวนะ เราจะทำแบบเป็นรูปนี้ สามเหลี่ยมแบบกักตัวเราไว้ใน ในนี้ ซึ่งเราจะทำยังไม่ทำอันนั้นนะ เดี๋ยว เราจะพยายามทำให้เสร็จในสี่เหลี่ยมนี้ เดี๋ยวพี่จะไปเอาไม้มาอีกอันหนึ่ง มันขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้น หรือไม่เราก็เอาอันนี้มาก่อนก็ได้ เนี่ย แล้วเราก็ไม่ลงแล้ว ซึ่งเพราะเราจะปิดไว้ก่อน รอ รอตอนเช้า อืม ตอนนี้เรามี เราก็นั่งบนเตียงเรานะ นอนพักผ่อน แล้วเรามากินอาหารก่อนนะ อืม กินอะไรดีนะ ฮอทดอก อืม โอเค กินอันเดียวพอ เพราะว่าอันอื่น เดี๋ยวมันจะเปลือง เก็บไว้ก่อน <laughs> คราวนี้เรามาวางยาลงไปก่อน วาง วางยา <laughs> ดรอปมันลงไปนะ ไว้ที่พื้นเพื่อให้กระเป๋าเราเหลือพื้นที่ แล้วเดี๋ยวเราเอาเก็บมาอันนึงก่อน เราจะ อืม อืม โอเค แล้ว แล้วเดี๋ยวเราตอนเช้าเราก็ไปเก็บไอ้ยาที่อยู่ตรงข้างล่างอะ มันมีเยอะมากเลย หรือว่าเราจะลงไปเอาเลยดีนะ แต่มันก็อาจจะเสี่ยงกับการตายได้ แต่ก็คือ ผู้ชมอาจจะดูแล้วแบบเบื่อ มันไม่มีอะไรไง เนี่ย อันนี้คือวิธีเอาตัวรอดของพี่ ก็คือปิดเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน ต้องมิดเลยนะ เพราะไม่งั้นมันจะเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีตัวเล็กจิ๋วๆเตี้ยๆด้วย เราก็ต้องระวัง แล้วเวลากลางคืนเนี่ยมันจะนานมาก ซึ่งเดี๋ยวพี่จะลงไปหยิบยาดีกว่า แล้วถ้าเราเจอ เอส ซี พี เราจะกลับขึ้นมานะ เดี๋ยวนะ อืม เออ เราจะ อันนี้ต้องสีแดง เออ โอเค แล้วก็สีน้ำเงินนะ ปรับให้มันลงไป เอ้ย เลย ป้าย อืมอืมเดี๋ยวหดไปก่อน เออ เฮ้ย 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 โอ้ย เอ้ย อ่ะ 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 เลี้ยวกด เว้ย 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 เดี๋ยว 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 เออ ฟิวไปแล้ว ยังไม่ทันลงเลยค่ะ โอ้ย ไวมาก เข้ามาก่อนดีกว่า โอ้โห แสดงว่าเขารอท่าเราอยู่นะ อยู่ข้างล่างเนี่ย พี่กำลังแค่ เขาเห็นเงาเราออกไปนี่เขาเร็วมากๆ เกือบตาย เกือบเดท เดี๋ยวเรามาฮิวดีกว่า เพราะเรามียาเยอะอยู่ เก็บก่อน ตอนนี้เรามี เฮล เฮล ของเราอยู่ที่ แปดสิบห้า ถ้าเราฮิว ฮิวนี่มันเท่าไหร่นะ บวกสามสิบเหรอ ประมาณ เออ บวกสามสิบ ถ้าเราเจ็ดสิบแล้วเราค่อยฮิวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราตอนจังหวะที่เรากำลังหนีพวก เอส ซี พี เราก็อาจจะฮิวไปเลยก็ได้นะ ไม่ ไม่งั้นอาจจะตาย อ่า เช้าแล้วเย้ <laughs> โอเค <laughs> โอ้ย เกือบ สีน้ำเงิน โอเค อ่ะ โอเค ได้ละ ไป ไปเก็บยาก่อน คือถ้าแมปเนี้ยมันเหมือนคนจะน้อยหน่อยนะ เมื่อพวกอาหารอะไรมันจะเหลือเยอะหน่อย นอกจากบางครั้งเขาเข้ามากันเยอะก็อาจจะหายาก แต่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นเกมอันแมปนี้มันจะเหลือนะ อาหารนะ เราต้องรีบไปเอาอาหาร เดี๋ยวเรากินอาหารก่อนแล้วเราก็ เพราะว่าเราต้องมาสร้างบ้านต่อนะ ยังไม่เสร็จ โอเค อาหารเมื่อกี้เราบุ๊กไว้แล้วนี่นะ บุ๊กยัง อ้าว เราลืมเหรอ ศูนย์อาหารอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราต้องไปบุ๊ก บุ๊กไว้ก่อน ก็คือเรา create waypoint เราก็จะใช้ตัว F ก็คือ food นะ เอาสีเขียวแล้วกัน เพื่อให้เรามองเห็นได้ง่าย พิซซ่า อืม อ่ะ เดี๋ยวเรารีบไปทำบ้านก่อน อาหารเราค่อยมาเก็บอีก ตอนนี้สำคัญคือบ้านเรายังไม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขามาตบเรา มันมืดมากเลยเวลากลางคืนเนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็คือที่สร้างคนเดียวก็จะใช้เวลานะ <laughs> มึนๆมึนๆ เพราะว่ามีคนมาแล้ว เราก็หวังว่าเขาจะไม่มาทำพังบ้านเรานะ ถ้าเขา โอ้ย กลับอีกด้านหนึ่ง อืม เออ มันมากเพลง เสียงมันจะดังไหมเนี่ย ตอนเช้านี่มันมาก แต่ถ้าเป็นเพลงวันหมอกนี่แบบ อื้อหือ หลอนมากเลย ไม่แน่ใจว่าแมปนี้มีหรือเปล่า วันที่เป็นหมอกอะ น่าจะไม่มีนะ อาจจะต้องเป็น เอส ซี พี สามศูนย์แปด ที่เป็นร้อย player อะ อืม เราก็ต้องทำปูไป แล้วเราก็จะไปเอามาปิดเป็นกำแพงนะ เราต้องรีบ แข่งกับเวลา รวมถึงไปเอาไฟมาเพิ่มด้วย เดี๋ยวถ้าในคลิปต่อไปพี่จะให้เพื่อนหรืออะไรมาช่วยกันสร้างอะนะ อืม อันนี้เราเล่นคนเดียวคือเราทำช้าไง เดี๋ยวไปเอาไฟก่อน แล้วก็เตียงสองชั้นนี่ก็มีประโยชน์มากๆเลย พี่ชอบมาก เดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไปตั้งข้างบนนะคะ เพราะว่ามันดีงามในการที่เราจะหลบ เอส ซี พี เดี๋ยวไว้นี้ก่อน อื้อหือ เตียงสองชั้น เราหมุนเตียงก่อน ก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะ คือเราพี่ชอบทำแบบให้มันมีแบบให้จุกได้อะ <laughs> คือถ้า เอส ซี พี ขึ้นมาแล้วถึงจนตัวเราจะแบบสามารถมีที่หลบหรือแอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะดูแบบอะไรของเธอ <laughs> ตั้งกันอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่พี่จะทำแบบให้มัน เนี่ยเราก็จะปิดข้างหลังเอาไว้ก่อน เพื่อเราไปแอบในเตียงชั้น ชั้นล่างได้ แล้วเราก็จะหา ส่วนมากพี่จะหากระจกมาปิดนะ โต๊ะที่มันเป็นกระจก แต่มันจะ เวลาอยากได้มันจะหา มักจะหาลำบาก หาไม่ค่อยเจอ เราก็ทำอันนี้ไปก่อน เพราะว่าเหลืออีก ห้าสิบเจ็ด วินะ เราต้องรีบ เพราะไม่งั้นมันจะ มันจะวิ่งขึ้นมาแน่นอน <laughs> เพราะว่ามันจะเห็นเราอะนะ เอส ซี พี เขาวิ่งเร็วมากเลย และยิ่งวันไหนที่เป็นวันที่คืนแดง บัตรไนท์นี่ อื้อหือ ทั้งตบแรงกระโดดสูงและวิ่งเร็วมาก อ่ะ คราวนี้เราตั้งโคมไฟไว้หน้าบันไดก่อน จริงๆอยากจะ เดี๋ยวต้อง ไม่รู้จะทันไหม แต่มันยี่สิบเจ็ดแล้วเราอาจจะไม่ทัน เราอาจจะต้อง ปิดบ้านก่อน <laughs> อยู่แอบก่อน วันนี้เราก็จะมาอยู่ในบ้านนะ ก็คือเตียงสองชั้น ข้างใต้นี้ <laughs> แล้วมันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ อืม <laughs> ว้ายบัตรไหนอ่ะ อืม คืนเลือด คืนสีแดง อ๋อใช่ มันเป็นคืนที่สิบ และพรุ่งนี้ไม่รู้จะมี Foggy Day ไหม แบบนี้ถ้าเป็นแมปร้อยคนเนี่ย วันรุ่งขึ้นบางทีส่วนใหญ่จะเป็น Foggy Day นะ เป็นวันหมอก หมอกจัดเลยอ่ะ แต่อันนี้ก็คงไม่มีอะนะ โอ้มืดมากเลยอ่ะ นี่ถ้าเราออกไปเขาจะเห็นเราไหม <laughs> จะเหลือเหรอ <laughs> โอ้ยมาไล่ตบเรา อ้าว เราเห็นชื่อคนน่ะ เขาน่าจะมาบ้านเราแน่นอนเลย อ่า นั่นไง Excuse me มาแล้ว นั่นน่ะ คือพี่ได้ยินเสียง Excuse me มาแล้ว อย่างดังและดังขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ไม่นะ เขายังอยู่ดีไหม เขา เขาตายปะเนี่ย เนี่ย ใช่ด้วยอ่ะ เขาตายแล้วอ่ะ เพราะว่าโดนตบนะคะ คือบัตรไนท์นี่แบบว่าตบไม่กี่ทีก็ตายเลยอะค่ะ เพราะว่ามันตบแรงอะ มันตีแรงมาก เดี๋ยว อืม แล้วเวลามันก็เดินช้าแบบกว่าปกติอะนะ อืม ตอนนี้เรามากินข้าวดีกว่า กินพิซซ่า แล้วก็กินฮอทดอกหนึ่งอัน อืม โอเค อื้อหือ ถ้าสังเกตดีๆนี่ เห็นไหม สีเลือด แต่คือปกติพี่จะชอบใช้เป็นกระจกมา มาปิด ซึ่งมันจะสามารถมองวิวทิวทัศน์หรือข้างนอกได้ไง แล้วเราก็ปลอดภัยด้วย